กัสเบล พีรกรถูกแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวขอแต่งงาน เพื่อนพ้องในวงการแห่ยินดี ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆครับด้วยการเปิดตัวหวานใจหนุ่มตาน้ำข้าวไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดนั้นครับนักแสดงหนุ่มอย่างกัสเบล พีรกร โพธิ์ประเสริฐนั้น ก็ได้ทำเอาแฟนคลับนั้นฮือฮากันอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวนะครับได้เผยภาพที่ถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน โดยเจ้าตัวนะครับได้ลงรูปที่แลกแหวนแทนใจ พร้อมกับเขียนแคปชั่นครับว่า Picture speak for itself งานนี้ครับเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงนะครับต่างเข้าไปกดไลค์และร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายครับกับหนุ่มกัสเบล ทางทีมงาน super star dara ครับขอแสดงความยินดีกันไว้ณที่นี้กันด้วยนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ